สวัสดีเจ้าวันนี้มาป้ากับอีน้องยุ้ยคนงามแหมแล้วนะเจ้า <laughs> แห่งเพจ yuiworldwide อู้กำเมืองนะเจ้าเพจตีจะป้าทุกคนไปโลหาโคมหากินเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยแล้วแต่อีน้องจะปาไปนะเจ้าวันนี้อีน้องจะปากูคนนะเจ้าไปใจชีวิตอยู่ในป่าหนึ่งวันนะเจ้าเพราะว่าจะเอาตัวรอดกอในป่านะเจ้าไปโลหากินเอาตั้งหน้าพุ่นนะไปนอนอยู่บนป่าพุ่นนะเจ้าจะเป็นจะใดก็ลองติดตามพอนะเจ้าว่าอีน้องจะปาไปเนี่ยอย่างพองนะเจ้าสำหรับไผ่พ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานอยู่ต่างบ้านต่างมันประเทศนอกประเทศนะนะเจ้าอยากให้กลับบ้านอยากงอมอยากให้งอมหาบ้านก็ห้ามลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะเจ้าที่เพจนี่จะได้บ่พลาดคลิปดีๆจากเพจอีน้องนะเจ้าแต่วันนี้ก่อนตีจะปาทุกคนไปหานะเจ้าอีน้องก็ขอบูชาตัวเก้าสักโวกก่อนนะเจ้า <laughs> ปิดกาไว้ปิดกาไว้ วันนี้วันนี้เรามีกานะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์ตัวเฮานะเจ้านักอยู่นะเจ้า <laughs> วันนี้ผู้ร่วมอุดมการณ์ตัวเฮาเฮากำปากันมาสี่ห้าหกคนนะเจ้าแนะนำตัวนะเจ้า
เอ่อวันนี้รับหน้าที่เป็นพลขับครับ ผมนันตุยคนห้วยก้างครับผม วันนี้อันมากับน้องเปิ้นน้องเปิ้นจะไปหากินในป่าลึกนะครับ วันนี้จะนอนคืนหนึ่งก็เลยอาสาเป็นนายพรานนำทางนะครับ เพราะว่าป่าแถบนี้นี่หู้ห้องบู้ห้องนะครับเลยบอกพากันหลงแน่นอนครับขอบคุณครับผม
แหมคนแหมคนนะอุดนะอุด อ้าวถอกแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วถอกแล้วถอกเร็ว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 
ถอกแล้ว
ว่าอันวันนี้ป้าไปแอวปลาไอ้น่ะเนาะ
มีเมนูอย่างพิเศษพิเศษก็วันนี้ไปป่านี่
วันนี้วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับหลายเมนูอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้จะป้าหมูน้องๆเขากับพี่นันตุยแล้วก็มีหลายๆคนนะครับเดี๋ยวป้าไปนอนป่าสักคืนหนึ่งว่าเขาไปใช้ชีวิตในป่าเป็นจะได้เนาะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผมโอเคขอยกกันเด้อ สุดยอดครับ
ไปไปกันเลยเจ้าแต่ตอนนี้น้ำมันรถหมด <laughs> ครับรถบ่ได้พอน้ำมันรถหมดต้องรอคุณเอาน้ำมันมาส่งกำหนึ่งนะเจ้าตอนนี้นะไปบ่ได้เตี่ย โอ้ย อย่า
ขายรูปอะไรกันครับ
คนส่งน้ำมัน
เออเอาน้ำมันมาส่งครับวันนี้เขากลับมาเติมน้ำมันรถนะครับเนาะคนขับรถกับตึ้งบ่พอเนาะคนนั่งกับตึ้งบ่ฮู้เนาะ วันนี้เตรียมพร้อมดีขนาดเนาะเตรียมพร้อมทุกอย่างครับแต่บ่พอน้ำมันรถ
ยกเว้น ค่ะเสียงเพราะขนาดว่ะ
น้ำแข็งเนาะ เครื่องดื่มน้ำกินครบหมดทุกอย่างครับแต่น้ำมันรถบ่เติมครับ โอเคครับสบายมากครับร้อยหกสิบบาทนี่กุ้มไปเดือนมั้งนะ
รอดกัน แตกอะ
แต่ถ้าบ่ขี้นะ
เนาะ อันนี้นะเจ้ามาถึงป่าแล้วนะเจ้าหลังจากที่เขาใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงบรรยากาศดีขนาดเลยเจ้านี่นะเจ้าถ้าบ่ให้บ่ดีบ่จิมีไผได้มาปะบรรยากาศจีอี้นะเจ้าอากาศดีขนาดเพราะว่าคนดีๆเปิ้นก็ถ้าจะบอกยากกัน <laughs> มาจีอี้เนาะพอดีอีน้องสอบความลำบากให้น้อยก็เลยปากันขึ้นมากางเต้นบนดอยนะเจ้าเดี๋ยวเราจะทางป่านี่แปงเต้นนะเจ้าเราจะกางเต้นเราจะนอนกันที่นี่นะเจ้าไป อันนี้นะเจ้าเขาจะพันขี้หญ้าขี้ลงเอามากองไว้ก่อนนะเจ้าให้มันนุ่มๆแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเต้นวางทับไว้ตะนี่นะเจ้าเขาจะได้นอนสบายๆเนาะเต้นสมัยใหม่บ่เดี๋ยวนี้นะเจ้าบ่ต้องกาง <laughs> ยุ่งยากละ พี่ออกมาก็คือตึงออกมาก็คือ นอนได้เลยนะเจ้าบ่เดี๋ยวนะหูซิบแล้วก็ใจได้เลยเจ้า ดีซะหน้าเนาะ <laughs> ดีซะหน้าแล้วก็พับ เด้อ เต้นสมัยนี้บดีแต่ว่า <laughs> ซิบก่อนเนาะอากาศเข้าเนาะ อันนี้นะเจ้าเดี๋ยวรอสักกำให้มันพลีคลายตัวก่อนนะเจ้า มันเก็บอยู่ในอันนี้มืนในถุงมืนนะเจ้าแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เขาจะอยากกินข้าวละเขาจะไปโลหากำคบกำกินแล้วก็อยากกินกันนะเจ้าไปวันนี้น้องจะย่างอย่างให้กิน อันนี้นะเจ้าไม่ข้าวหลามนะเจ้าเขาจะเอามาหุงข้าวแตนหม้อนะเจ้าเพราะว่ามานี่กับบ่ได้เอาหม้ออย่างนั้นเนาะเขาจะเอาอันเนี้ยหุงข้าวแตนนะเจ้า เนี่ยกับกินต้มกูย่างเขาจะย่างในเนี้ย นะ ได้หม้อหลายอันขนาดเนี่ยเจ้าหม้อเขาน่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเขาจะ เนี่ยข้าวหลามกันนะเจ้า <laughs> อันนี้นะเจ้าแก๊ทัวเราเอาทัวมาบ้านตัวไอ้ลูกบ้านมาตุ้ยนะเจ้าแก๊ทัวเขาจะเอาใส่ข้าวหลามมาเจ้า แก๊ทัวใส่ข้าวหลาม เอามาทัวศูนย์เข้าก่อนนะเจ้าแล้วการเขาจะโกนโกนแล้วเขาก็จะกรอกใส่บ้องข้าวหลาม เสร็จแล้วเอาน้ำใส่ตัวไหนเจ้า กันนึ่งข้าว เอาเหล้าใส่เห็นซ้ำไหมเนาะ <laughs> อันนี้นะเจ้าไม่บ้องที่เราไปเอามาตะกี้เราจะเอามาหลามไก่หลามหมูนะเจ้าแต่ว่าเราต้องพันเป็นบ้องบ้องบ้องก่อนนะเจ้ามันจะได้หลามง่าย อันนี้นะเจ้าหลังจากที่ปรุงเครื่องเสร็จหมดแล้วมีผักอย่างหามากะใส่ได้ก็เอาใส่ให้หมดเลยนะเจ้าใส่ไก่เหี่ยไก่ปลาอันนี้ไก่ปลานะเจ้าไก่เมียง <laughs> ไก่เมียงว่าไก่ปลาสรุปแล้ว แล้วก็เอาใส่ในบ้องหลามที่เราไปตัดมาตะกี้นะไม่ตะกี้ใส่เข้าไปให้มันเต็ม เราใส่เข้าไปให้มันเต็มเลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไปเอ็นไฟบอกเลยว่าเมนูนี่ล้ำขนาด ขนาดเมนูนี่นะอันนี้เราจะย่าหลามเปียะ วันนี้เฮาย่านี่ถ้าจะได้สักสิบบอกพนันนี่นะ ขนาด
ถ้าเฮาเอานิ้วมือหย่อมเลยได้ก็ครับ
เออน่าจะเข้าหาด้วย
ถ้าเอามือยอมกล้ากินก็อ้อ
เฮ้ยกระต้มแล้วว่ะ
ถ้าอีน้องเอามือยอมกล้ากินก็
ไฟมันแห้งอยู่แล้วมันคาเจียบ
เนาะ ถ้าสรุปอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเอ็นไฟนะเจ้าเดี๋ยวอีน้องไปขอตัวไปดังไฟกันน้องเจ้าลืมไปได้ดังไฟ <laughs> อีน้องก็ดังไฟก่อนเนาะที่ลืมที่จริงเป็นอีก็น่าจะเปลี่ยนทานละ อันนี้ระวังตีเฮารอไฟเป็นทานนะเจ้า เฮากะสั่งสรรค์กันสักหน่อยก่อนนะเจ้า <laughs> ปิดกาไว้ปิดกาไว้
ว่าหนักอ่ะ
เขาเป็นทานเจ้าเฮาจะเอาหลามลงนะเจ้า อันนี้นะเจ้าแป้งแป้งหูเพราะมันเข้าล็อกนะเจ้าเพราะเดี๋ยวถ้าเราเอาไม้เข้าหลามพิงมันแล้วมันจะรุดนะเจ้าต้องแป้งล็อกให้มันของตัวเอง อันนี้นะเจ้าหลังจากที่เขาแป้งตีกายเรียบร้อยละเขาก็จะเอาข้าวหลามแล้วก็หลามของเขานะเจ้าลงไปกายไฟแล้วนะเจ้าต้องขจายกายเพราะตอนนี้คือน้ำตาไหลละ อันนี้นะเจ้าประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะเจ้ามันก็จะสุกละเอามารอพอแหมประมาณสามสิบถึงหกสิบนาทีนะเจ้าบ่หัวแล้วแต่ความร้อนความแห้งความสม่ำเสมอของไฟนะเจ้า <laughs> ไป
A few moments later.
อันนี้นะเจ้าบอกนี่ซุกแล้วนะเจ้าบอกแรกของเขาแต่ว่ามันแตกไฟมันแห้งล่ำถ้าไฟแห้งล่ำมันจะแตกนะเจ้าดังนั้นเขาต้องเอาไฟอ่อนๆแล้วก็หมุนมันหมุนมันเจ้ามันจะได้บ่แตกแต่อันนี้ซุกละเราจะมาทอกของเขานะเจ้า
หอมก็
หอมขนาด หอมขนาด ต้องลองพอสักครั้งในชีวิตนะเจ้าถ้าไผ่ตีอยู่บ้านแล้วก็บ่ได้เข้าป่าก็ลองไปเอาไม้บงมานะเจ้าแล้วก็ลองมาหลามกินพอนะเจ้า มันหอมขนาดเลย อันนี้นะเจ้าข้าวหลามที่เฮา ตะกี้นะเจ้า บ่ได้พอดีลืมเอาเข้ามากันหมดเลยมากันหลายคนขนาดแต่ <laughs> ลืมเอาเข้านึ่งมาอีว่ะ ก็เลยต้อง เนี่ยเจ้าเนี่ยข้าวหลาม นี่ข้าวหลามแต่มันต้องมีติ้วติดจีนะเจ้าเออเตี้ย
เกีย
<laughs>
ติว
อันนี้นะเจ้าข้าวข้าวหลามแต่แต่นะเจ้ามันต้องมีเตี้ยติดจีนะนี่เจ้า
ไปไปอ่ะ
หอมขนาดหอมขนาดข้าวหลาม แต่ว่าเราจะใจ จ้อนข้าวห่อนขนาด
แต่อร่อย
นี่เจ้านี
ตัวต้องฉีก
่
ติดไหม
เขากินจี้ว่ามันก้นเข้า นี่เจ้าแกะจี้นะมันฉีกลงมาง่ายขนาดเพราะมันมีเตี้ยติดละ โอ้ยหอมขนาดไม่ต้องใส่อย่างใส่อย่างกับตึงล้ำขนาดแล้วเจ้ามันหอม อืม
งอกขนาดแต่
กลิ่นมันอีกกับจึงเหมาะแล้วเจ้า หอมจ้ะพอควันเนาะเข้ามาอย่างหอมเนาะเป่าก่อนวันนั้นลาบ
ที่มันไม่ได้ใส่ทั้งแบบ
แต่ที่โล
เอาอย่างมาแลกกับบะยอมเลยนี่นะ
เพราะว่าแก่เข้า
มากินข้าวด้วยกันเจ้ามาก็ ค่ำคืนนี้นะเจ้าอีน้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนมากินข้าวละ ฮ่าอันนี้กินข้าวเนี่ยอย่างแล้วหมดแล้วนะเจ้ามาเจ้ามาจีละเบิดมาเจ้าแล้วมาตอนแล้วเจ้าอีน้องจะปากันลงดอยแล้วนะเจ้าสำหรับ อี พี นี้นะเจ้าอีน้องก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วปากันใหม่ อี พี หน้านะเจ้าห้ามลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะเจ้าเผื่อบ่พลาดทุกคลิปที่อีน้องจะลงไว้นะเจ้าใครอยากเป็นแฟนตัวยงนะเจ้าห้ามลืมกดกระดิ่งไว้นะเจ้าแล้วปากันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วไปละบ๊ายบาย